รอสเคผู้ยิ่งใหญ่ เขาคือชายหนุ่มที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของผู้กล้าของเหล่าชาวมิเนีย มนุษย์ในโลกของ Ishura และก็เป็นเสมือนกับตัวแทนของนิยามคำว่าชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าความจริงแล้วนั่นก็เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ที่ถูกเขาสร้างขึ้นมาโดยเท่านั้น โดยความเป็นจริงแล้วเขาเป็นเพียงแค่ชาวมิเนียคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ หรือว่าความสามารถพิเศษเสมือนกับเหล่าชูล่าคนอื่น โดยในสมัยก่อน สมัยที่รอสเคยังคงเป็นหนึ่งในอัศวินธรรมดา ในยุคสมัยของราชาปีศาจที่แท้จริง เขาเป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความฝันยิ่งใหญ่อย่างการเป็นผู้กล้า กลับกันเขาก็เป็นเพียงแค่ชายคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากจะมีชีวิตรอดจากยุคสมัยของราชาปีศาจที่โหดร้าย พร้อมกับความต้องการแค่เพียงเล็กน้อย ก็คือการที่ได้ปกป้องแม่ของเขาที่เลี้ยงเขาตัวคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก แทนพ่อของเขาที่เป็นทหารแล้วก็ตายไปในสนามรบ ตั้งแต่เขายังไม่สามารถจำความได้ โดยเมื่อได้เติบโตขึ้น รอสเคก็กลายเป็นหนึ่งในอัศวินในหน่วยป้องกันของอาณาจักร และในการรบครั้งหนึ่ง พวกเขาได้เผชิญหน้ากับมังกรอย่างเทียเอลผู้บดขยี้ มังกรที่เข้าลุกรานอาณาจักร โดยการลุกรานของมันทำให้กองอัศวินเกือบทั้งหมดเสียชีวิต แล้วก็ได้ล้มตายเป็นจำนวนมหาศาล และนั่นก็รวมถึงออสโลผู้ไม่ย่อท้อ ผู้บังคับบัญชาที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุด และเปรียบเสมือนกับเป็นผู้กล้าที่เป็นศูนย์รวมความหวัง เขาได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดโดยแลกกับชีวิต จนเทียเอล มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดมันได้บาดเจ็บหนัก แต่ว่าก็น่าเสียดาย เขายังไม่สามารถสังหารเทียเอล ทำได้แค่เพียงสร้างบาดแผลให้แก่มันเท่านั้น ขณะที่เพื่อนอัศวินต่างเสียชีวิตเกือบทั้งหมด และหัวหน้าที่เป็นที่พึ่งของทุกคนก็กำลังจะตาย รอสเคในวัยหนุ่มที่กำลังจะคิดหนีเอาตัวรอด เขาได้มองไปที่ออสโลที่กำลังจะหมดลมหายใจ ออสโลก็ได้พูดคำพูดสุดท้ายมาที่เขา คำพูดที่เปรียบเสมือนกับเป็นคำต้องสาป คำที่จะทำให้รอสเคไม่สามารถที่จะหนีต่อไปได้อีก ที่เหลือขอฝากด้วยนะ ก่อนที่ออสโลจะเสียชีวิตต่อหน้ารอสเคทันทีที่เขาได้พูดจบ ในขณะที่อัศวินหนุ่มผู้รักชีวิตของตัวเอง อยากที่จะหนีจากการต่อสู้นี้แทบใจจะขาด แต่ว่าคำพูดสุดท้ายของหัวหน้าของเขา มันได้ทำให้เขาเลือกที่จะขอสู้ต่อ และด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนอัศวินอีก2คนที่ก็ยังไม่ตาย และด้วยบาดแผลของเทียเอลที่เข้าขั้นพิการ ไม่ว่าจะทั้งปีกหัก และขาของมันก็ถูกตัดขาดไปหนึ่งข้าง จากการต่อสู้กับหัวหน้าอัศวิน รอสเคเขาก็สามารถใช้ดาบเวทมนต์ที่หัวหน้าของเขาทิ้งไว้ให้เป็นอย่างสุดท้าย แทงเข้าที่คอของเทียเอล จนมังกรที่น่าสะพรึงกลัวตัวนั้น มันได้สิ้นลมหายใจ และก็ได้ตายลงต่อหน้าพวกเขาทั้ง3คนที่ร่วมมือกันปราบมันได้ โดยถึงแม้มันจะเป็นชัยชนะของพวกเขา แต่ว่ามันแลกมาด้วยการเสียสละที่ยิ่งใหญ่จนแทบจะนับไม่ได้ กลุ่มของอัศวินที่ปกป้องอาณาจักร บัดนี้จากการตรวจสอบเหลือเพียงแค่ 8 คนเท่านั้น แถมหนำซ้ำ 2 จาก 8 ในภายหลังก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลแล้วก็เสียชีวิตตามไป เราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ รอสเคเขาก็ได้พูดขึ้นมา ขณะที่พิงร่างไปที่โขดหิน และบาดแผลมันก็เต็มไปทั่วทั้งร่างกายของเขา ไอ้มังกรบ้านี่ตัวเดียวมันเกือบจะฆ่าพวกเราทั้งหมด แถมผู้บัญชาการออสโลก็ตาย อย่าว่าแต่จะไปฆ่าราชาปีศาจที่แท้จริงเลย แค่ปกป้องทุกคนจากกองทัพของราชาปีศาจก็อาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ โดยออสโลที่เสียชีวิต เขาเปรียบเสมือนกับตัวแทนของอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุด การที่เขาได้เสียชีวิตลงในศึกครั้งนี้ นอกจากจะสร้างความหดหู่ให้กับเหล่าอัศวินที่เหลือรอด ประชาชนทุกคนก็คงจะเปรียบเสมือนขาดที่พึ่งสุดท้ายไปด้วย ถ้าเป็นแบบนี้เราก็แค่ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ ลอสเคก็ได้พูดเสริมขึ้นมา โดยการที่ประชาชน การที่พวกเขาต้องขาดผู้นำไป ความน่าสะพรึงกลัว รวมถึงพลังของราชาปีศาจที่แท้จริง จะทำให้ประชาชนทุกคนจมลงสู่ความมืดแห่งความสิ้นหวัง และประชาชนเขาต้องการผู้กล้าที่เสมือนกับสัญลักษณ์ของความหวังของทุกคน สมมุติว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ยสามารถกำจัดมังกรได้ด้วยตัวเอง ในขณะที่ผู้บัญชาการออสโลเสียชีวิตขณะต่อสู้ และผู้กล้าคนนั้นก็รับคำปรารถนาสุดท้ายของเขา แล้วก็สามารถสังหารเทียเอลผู้บดขยี้ลงได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่คิดว่านั่นอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่มันดีเลยเหรอ ลอสเคเขาได้พูดขึ้นมากับเหล่าเพื่อนๆที่รอดชีวิต โดยลอสเคเขาต้องการที่จะเสียสละรับบทเป็นผู้กล้าคนนั้น ผู้กล้าที่จะต้องจมอยู่กับคำโกหกไปตลอดกาล ผู้กล้าจอมปลอมผู้สังหารมังกรด้วยตัวคนเดียวที่ไม่เคยมีอยู่จริง นั่นคือความเป็นจริงในปัจจุบัน เพื่อทำให้ผู้กล้าเช่นนั้นกลายเป็นความจริง ทางเลือกเดียวที่เป็นไปได้คือต้องมีให้ใครสักคนโกหกและยอมรับบทนั้น โดยในตอนแรกก็ยังคงมีผู้ที่สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับความสำเร็จที่ไม่น่าเชื่อของเรื่องราวนี้ แต่ว่าเรื่องราวของลอสเคก็กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาไร้เทียมทาน และก็ไม่เคยพลาดท่าให้กับศึกใดๆ ตามที่เขาได้ให้สัญญาไว้ ลอสเคเขาได้ปกป้องประชาชนในฐานะโล่ที่สมบูรณ์แบบของราชอาณาจักร และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนาน ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ Ishura ชาวมิเนียผู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุด บุรุษที่ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับผู้ใด แม้ว่าศัตรูจะเป็นชูล่าที่แข็งแกร่ง หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งหรือเป็นมังกรมาจากที่ไหน ทุกสิ่งล้วนพ่ายแพ้ให้กับผู้กล้าของทุกคน ลอสเคผู้ยิ่งใหญ่ โดยในปัจจุบันภายใต้ภาพลักษณ์ของวีรบุรุษผู้สมบูรณ์แบบ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อศัตรู ลอสเคเขาได้ฝึกฝนอย่างหนักเท่าที่ชาวมิเนียหรือมนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ ทางด้านร่างกายเขาได้ฝึกฝนจนแทบจะถึงขีดจำกัดที่ชาวมิเนียจะไปถึง และทางด้านฝีมือดาบเขาก็เป็นอัศวินฝีมือดีคนหนึ่งที่ใครก็ยากที่จะต่อกร และนั่นรวมถึงคอลเลกชันดาบเวทมนต์ทั้งหมดที่เขาครอบครอง ที่มันช่วยส่งเสริมให้การต่อสู้กับเขานั้นยากที่จะต้านทาน เพราะว่าดาบและก็อุปกรณ์เวทมนต์ทั้งหมดของประเทศออเรเทีย วีรบุรุษอย่างลอสเคเขาสามารถนำมันมาใช้ได้ โดยถึงแม้ว่าลอสเคเขาจะฝึกฝนจนแข็งแกร่งขนาดไหน หรือมีอาวุธดาบเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว ถ้าเทียบกับชูล่าคนอื่นที่ทรงพลัง ความสามารถหรือพลังทางด้านร่างกายที่เหมือนกับหลุดมาจากคนละเรื่อง เช่นพละกำลังหรือความเร็วในการเคลื่อนที่ โซจิโร่ดาบใบหลิว หรือว่าชักจอมผ่าเสียง ทั้งคู่นั้นทั้งการโจมตีและการเคลื่อนที่ เป็นสเกลที่ทั้งการโจมตีและการเคลื่อนที่ของพวกเขานั้นไวยิ่งกว่าเสียงเสียอีก โดยโซจิโร่แห่งดาบใบหลิวได้บอกว่า ถึงแม้ว่าลอสเคจะฝึกฝนมามากแค่ไหน ทั้งด้านพละกำลังและก็ด้านของร่างกาย ลอสเคก็ยังคงอยู่ในสเกลของชาวมิเนียคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมันเป็นขีดจำกัดที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของเผ่าพันธุ์ไปได้ และเพื่อการก้าวข้ามสิ่งนั้นเพื่อกลายเป็นวีรบุรุษที่สมบูรณ์แบบ พลังในการต่อสู้จึงไม่ใช่เพียงสิ่งเดียวที่ลอสเคมี แต่มันกลับเป็นความสามารถในด้านการเล่นละคร การหลอกลวง โดยเพื่อคงความเป็นผู้กล้าผู้ไร้พ่าย ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจแก่ทุกคน ลอสเคเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเขาสามารถที่จะยังชนะ แม้ว่านั่นจะเป็นวิธีที่น่ารังเกียจต่อวิถีอัศวินมากแค่ไหน เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบก่อนการรบ หรือแม้แต่การลอบโจมตี หรือกระทั่งใช้จุดอ่อนของคู่ต่อสู้มากดดัน เพื่อให้ท้ายที่สุด ชื่อของลอสเค ชายผู้เป็นผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุด ยังคงอยู่เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจให้กับคนทุกคนในประเทศ โดยแม้ว่าการกระทำสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และลอสเคเขาก็เกลียดตัวเองทุกครั้งที่ต้องใช้วิธีแบบนั้นเพื่อนำมาซึ่งชัยชนะ โดยเขายังหวังเสมอว่ามันคงจะมีสักวันหนึ่ง วันที่เขาสามารถสู้ด้วยตัวเขาเอง และสามารถคว้าชัยชนะมาได้อย่างสมเกียรติ และอีกความแข็งแกร่งที่ลอสเคมักจะถูกพูดถึง นั่นก็คือความสามารถในการใช้อาคมวาจา ซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนปกติ ที่จะสามารถใช้อาคมวาจามากกว่าหนึ่งอย่างในพร้อมๆกัน แต่ว่าลอสเคเขาสามารถใช้มันได้หลายอย่างพร้อมกันในการต่อสู้ จนศัตรูก็ยากที่จะต้านทานกับความสามารถนี้ของเขา โดยเบื้องหลังของอาคมวาจาที่หลากหลาย และสามารถใช้ได้พร้อมกันได้อย่างไร้ที่ตินี้ ก็มาจากหนึ่งในอุปกรณ์เวทมนต์ที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมในชุดเกราะของเขา ที่เขาจะติดอุปกรณ์เวทที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวกลางวิทยุ ในการรับอาคมวาจามาจากต้นทาง และให้มันแสดงผล โดยมีลอสเคเป็นปลายทางจุดหมายพร้อมกัน โดยผู้ไล่อาคมวาจาแต่ละคนล้วนเป็นผู้ใช้อาคมระดับขั้นสูงของประเทศออเรเทีย ซึ่งออเรเทียได้รวบรวมพวกเขาไว้เฉพาะสำหรับการทำงานเบื้องหลังภายใต้หน้ากากของวีรบุรุษหนุ่ม โดยเราจะได้เห็นพวกเขาผ่านตากันมาแล้วบ้างในอนิเมะ อย่างเช่น โอโนเปเลาผู้เฝ้ามองโครงกระดูก ผู้ไล่อาคมวาจาในการเสกดาบเวทมนต์มาหมุนรอบตัวของลอสเค เอกิเลสแห่งน้ำพุโลหิต ผู้ที่ไล่เวทมนต์ในการเสริมพลังกายทำให้ร่างกายของลอสเคมีความแข็งแกร่ง วีกาแห่งเสียงโห่ร้อง ผู้เป็นคนไล่คาถาอาคมวาจาในการสร้างสายฟ้า และแอนเทลผู้วางตำแหน่ง ผู้ที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้าย และเป็นสื่อกลางในการส่งมอบอาคม จากผู้ที่ใช้อาคมวาจาและมอบมันให้กับลอสเคผ่านอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ โดยนอกเหนือจากการช่วยเหลือของบุคคลภายนอกสนาม หากมันเป็นสถานการณ์ที่จำเป็น ลอสเคสามารถสร้างสถานการณ์จากการแสดงที่เสมือนพรสวรรค์ของเขา เพื่อสร้างโอกาสในการโกง หรือการจู่โจมที่เผลอจากคนในสนามที่เขาได้ซุ่มไว้ให้แก่คู่แข่ง โดยคนในสนามไม่สามารถที่จะมองเห็นทัน เช่นการที่เขาสามารถลอบโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยสไนเปอร์ โดยการกลบเสียงของกระสุนด้วยเสียงในขณะที่เขาต่อสู้ ซึ่งมันมาจากการคำนวณได้อย่างพอดิบพอดี และด้วยทุกสิ่งที่ลอสเคได้ทำมา ทั้งการตุกติกนอกสนาม ในสนาม หรือว่าการโกงคู่ต่อสู้ระหว่างการแข่งขัน ศัตรูที่รู้ตัวตนและเบื้องหลังของเขาแทบทุกคน ต่างก็ตราหน้าว่าเขามันเป็นเพียงแค่ผู้กล้าจอมปลอมก็เท่านั้น และนั่นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขารับรู้มันดีที่สุด แต่ว่านับตั้งแต่วันนั้น วันที่เขาเลือกที่จะขอเสียสละเป็นผู้กล้าจอมปลอม ผู้กล้าที่จะเป็นศูนย์รวมความหวังของทุกคน เขาก็ได้เตรียมใจที่จะยอมรับเสียงด่าทอเหล่านั้นไว้แล้ว ผู้กล้าที่ได้พาประเทศก้าวผ่านยุคสมัยของสงครามกลางเมือง และได้ผ่านพ้นยุคของราชาปีศาจที่แท้จริง มันคือหน้าที่ที่เขาได้เลือก หน้าที่ที่จะขอเป็นผู้กล้า ผู้กล้าที่เป็นเพียงชายธรรมดาที่ไม่ได้มีพลังพิเศษ ผู้กล้าที่เสมือนมนุษย์คนหนึ่งท่ามกลางศัตรูสเกลระดับปีศาจที่สามารถทำลายล้างโลก ผู้กล้าที่ยอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งวิธีสกปรกเพื่อปกป้องทุกคนที่เขารัก จนกว่าวินาทีสุดท้ายของชีวิต และนั่นก็คือเรื่องราวของผู้กล้าจอมปลอม ลอสเค ผู้ยิ่งใหญ่ สุดท้ายนี้เพื่อนๆที่ฟังเรื่องราวของลอสเคมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ และคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวของใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้